สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 24 นะครับผม สำหรับวันที่ 24 นะครับผมแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 4 นะครับผมวิ่ง 9 กับ 1 นะครับผมสำหรับ 4 หลุดนะครับผม 1 ก็หลุดไปนะครับผมก็มาเฉพาะ 9 นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม 2 3 2 2 9 0 นะครับผมสำหรับ 90 ก็เข้าตัวเจาะนะครับผมตัวเน้นตัวเจาะอยู่นะครับผมสำหรับ 90 นะครับผม 23 จะเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 22 จะเป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม และก็ 290 เป็นชุด 3 ตัวนะครับผม ถ้าเป็น 912 ก็ได้เฮเลยนะครับผมสำหรับ ชุด 3 ตัวนะครับผม 2 ก็มาอยู่นะครับผมแอดมินเจาะได้ 2 อยู่นะครับผม 92 แอดมินจับผิดตัวนะครับผมสำหรับ 3 ตัวนะครับผมก็เข้าเฉพาะ 90 นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 27 นะครับผม สำหรับวันที่ 27 วันจันทร์นะครับผมวันจันทร์ที่ 27 แอดมินก็จะให้เด่นอยู่ที่ 9 นะครับผม วิ่งอยู่ที่ 2 กับ 0 สำหรับ 9 นะครับผมแอดมินก็จะให้อยู่ที่ 91 94 96 97นะครับผม95แอดมินก็ชอบอยู่นะครับผม วันจันทร์ แอดมินก็ชอบ95อยู่นะครับผมแต่แอดมินเขียนลงไปเดี๋ยวว่าเยอะตัวนะครับผม ก็กันไว้ก็ได้นะครับผมกัน95นะครับผม สำหรับ2นะครับผมแอดมินจะให้อยู่ที่20ขอโทษนะครับผมเป็น21นะครับผม21 24 25 26นะครับผม26กับ29นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับ0นะครับผม0ก็จะมี02 04 05และก็07นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมเบิ้ล ก็จะมี99 22และก็00นะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผมแอดมินก็จะให้อยู่ที่496 397 805 624และก็920 902นะครับผม920เป็นชุด3ตัวนะครับผม แอดมินก็จะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 27 นะครับผม เป็นชุดโค้งสุดท้ายนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 9 นะครับผมวิ่ง 2 กับ 0 นะครับผมสำหรับ 9 นะครับผมแอดมินก็จะเน้นให้อยู่ที่ 94 นะครับผม 96 97 ก็ต้องรองนะครับผมรองนะครับผมสำหรับ 95 เป็นตัวกันนะครับผม ถ้าชอบก็ตามนะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมแอดมินให้เน้นอยู่ที่ 21 25 นะครับผม สำหรับ 26 กับ 29 นะครับผม ก็ต้องรองไว้นะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับผม สำหรับ 0 นะครับผม แอดมินเน้นให้อยู่ที่ 02 04 นะครับผม 05 ก็ต้องรองนะครับผม รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็เน้นให้ 99 และก็ 00 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็มั่นใจอยู่ประมาณ 80% นะครับผมต้องเห็นแน่นอนนะครับผมสำหรับ 9 นะครับผม 2 และก็ 0 นะครับผม แอดมินมั่นใจอยู่ประมาณ 80% นะครับผมต้องเห็นแน่นอนนะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินเน้นให้อยู่ 496 920 และก็ 624 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ